สับนะครับ สับนะครับ วิ่งอยู่ ครับก็สวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามารับชมนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมที่ช่องคนตกปลา Angler Adventure นะครับผมวันนี้ วันนี้ไม่ได้ตกปลาคลองนะวันนี้มาตกปลาบ่อนะครับผม ก็ เพื่อนๆเขาไป เลือกตั้งนอกเขตกันนะครับ ก็เลยมีเวลา ว่างมาเนี่ยมาปลาบ่อกันนะครับผม บ่อก็เป็นบ่อปลาเบญจพรรณนะครับผมมามีปลารวมทั่วไป ก็มีนานาหลายท่านเข้ามานั่งตกปลานิลกันนะครับนะครับผมก็จะมาตามหาปลาช่อนนะครับผมครับ ครับ เหยื่อที่ผมใช้วันนี้ก็จะเป็นปลายางสามนิ้วนะครับผม กับตะกั่ว ห้ากรัมตัวนี้ ตาเบ็ดน่าจะเป็นสองโอครับผมผมก็จำไม่ได้ช็อคยี่สิบปอนด์ แล้วก็มากับชุดอุปกรณ์ชุดนี้ครับผม รอกไดว่า ที ดี แซด นะครับผมตัวนี้เป็น ที ดี แซด หนึ่งร้อย เอ็ม นะครับแล้วผมก็ทำสีมาใหม่ เป็นสีเหลือบๆนะทำสีหน้าใหญ่นะ เป็นรอกตัวเก่าๆที่ผมเคยใช้นะนะครับผมรอกตัวนี้ผมไม่ได้ก็ไม่ได้เอามาใช้นานแล้วนะ มากับคันนี้ครับก่อนนี่เป็นคันโปรดผมเลย เมเจอร์ครับแบทพาร่าครับผมหกฟุตสามนะครับ อ่าเวทอยู่ที่แปดสิบสี่ครับ ตัวนี้ก็ เอามาเล่นปลาบ่อกันนะวันนี้นะอ่ะ ลองดูครับผมไปลุย วันนี้ก็ใช้เหยื่อใหญ่หน่อยนะครับ ตามหาปลาไซส์นะ ปลาคลองก็มีแต่ป๊อกๆนะวันนี้เราก็จะมาตึงๆกันหน่อย แต่จะได้ตึงหรือเปล่า ลุ้นกันดูครับผม มัน นี่ด้วยแหละมันจะเที่ยงแล้วด้วย ปลาไม่รู้ว่าไปนอนหลบแดดที่ไหนนะ ก็ลองลองลุ้นๆกันดู ไม่ได้ตกปลาบ่อนานเหมือนกันครับตั้งแต่ ไปเดินคลองตกปลาคลองตกสตรีท ปลาบ่อนี่ก็ห่างหายไปเลย เป็นปีครับผม มีเคยไปที่บุฟเฟ่ครั้งหนึ่งก็นานแล้ว ไม่รู้ ฟิวปลาบ่อว่าแบบ กัดยังไงนะครับ อันนี้ก็มีโอกาสก็ลอง มารื้อฟื้นความทรงจำสักหน่อย ถ้าเท็กซัสมันไม่ work ก็อาจจะเล่นเป็นกระดงกระดี่บ้างนะครับ กัดนะครับ อืมวิ่งเลย กัดครับผมสายวิ่งนะ มันรู้อยู่หรือเปล่านะ ยังอยู่นะครับ วิ่งอยู่ สับนะครับ อุ้ย มาแล้วครับตัวแรกของเรา เอาจนได้นะ เจอแล้วครับผม นี่ ใส่ดีเลยโอ้โห ตัวนี้กัดปึ้งแล้วก็วิ่งนะครับวิ่งนิดนึงแล้วก็หยุดนะ มาแล้วโอ้ย ตัวนี้มีโลนะครับผม สุดจัดเลย ได้ตึงแล้ว เนี่ยครับผม นี่ครับผม กัดปลายางสามนิ้วนะครับ เราย้ายมาอยู่ในร่มนะ <laughs> ไม้แตก แดดร้อน หาร่มหลบอยู่แล้ว จุดนี้บ่อเล็กๆนะไม่รู้จะมีตัวไหม จะมีแต้มเพิ่มหรือเปล่านะครับ กัดก็ร้อนคนก็ท้อนะ อุ้ยกัดครับ ฟองขึ้นเลยนะ วิ่งเข้าป่านะ วิ่งเข้าไปในป่านะผมจะวัดเลย วิ่งออกแล้ว สับนะครับ มาแล้ว นี่ ปลาช่อนครับ นี่ตัวไม่โตนะ กัดปลายางสามนิ้วนะครับ ตัวเล็ก ตัวเปียกหนึ่งเนี่ยไซส์เท่าปลาคองเลยครับ ห้าวเลยนะกัดปลายางสามนิ้วนะครับผม
ไปถึงสามขีดไหมอาจารย์
เอ้ย กัดนะครับเนี่ย วิ่งตามอากาศตรงนี้เลย วิ่งแล้ววิ่งลง วิ่งมาทางนี้นะกี่กัดอยู่นู่นนะ ไม่รู้ขายอย่างนะ โอ้ขายครับผม น่าจะตัวเล็กครับกัดอยู่โน่นแล้ววิ่งมานี่ ก็ขยับมาอีกบ่อนึงนะครับ แต่บ่อนี้น้ำออกจะเป็นเหมือน สี นมๆหน่อยนะครับ ตีเลาะข้างๆก่อน มันน้ำจะลึกนะบ่อนี้บ่อใหญ่
มันเดือนละลองผ่อนไง สามเดือนเดือนละร้อยกว่าบาทเดือนละสามร้อยอ่ะ
สามเดือนเดือนสามร้อย
สามร้อยกว่าบาท
ใหญ่กว่านี้ยกตัวลงแล้วเหรอ
ใหญ่ปะ
อืมเนี่ยพอดีเล็กเลย
ถ้าไม่ค่อยกัด
กัดมันบอกว่ามันแล้วแต่เป้าใหญ่มีโอกาสกัดถ้าปลาใหญ่มันก็เป้าใหญ่
เล็กไปผมว่าน่าโดน
เล็กอยู่นะ
เป็นจับเต็มดีกว่า
ต้องทำงานแนวอะไร ทำงานแนว
อิเล็กทรอนิกส์
ฮะ
อิเล็กทรอนิกส์
เติมฟ้าไปฝั่งนี้ก่อน
แล้วเราคิดว่าเราจะทำงานอะไร
ไม่รู้แม่อยากให้เป็นทหารก็เป็นทหารให้แม่สองปีก่อน
สมัครเหรอ
ใช่ เป็นทหารเสร็จก็น่าจะต่อช่างแนวช่างไฟฟ้าเลย
อืม
จบนี่ก็น่าจะไปต่อช่าง ไฟฟ้า
อีกกัด กัดนะครับ เนี่ยกัดตรงนี้เลยนะฟองขึ้น สายวิ่งด้วย โอเค นี่น่าจะอยู่นะตัวนี้นะวิ่งยาวเลย กลับเลยนะ จับเลยนะ
สวยอยู่ ใหญ่
ดูนะครับโอ้โหตัวไม่โตเท่าไหร่นะ
เออ ถึงโลไหมนะ
ไม่ถึง
เฮ้ยไซส์ย่อมเยาอ่ะ
นี่ครับกัดแรงเลยนะผมก็นึกว่าตัวใหญ่นะ นี่ครับกัดปลายางสามนิ้ว ก็นึกว่าตัวใหญ่นะครับกัดปึ้งแล้วก็วิ่ง ไซส์ปลาคลองเลย <laughs> โอเคก็ยังถือว่ารอดนะ กัดนะครับ กัดแรงเลย วิ่งย้อนนะ ขายเปล่าไม่รู้นะ คายนะครับโอ้โห เสียดายนะคายนะ ตัวใหญ่นะตัวเนี้ย พลาดนะครับผม กัดนู่นเลยนะ ฟ้าโดนนะ นู่น ฝั่งโน้นนะขึ้นแล้วครับผม
โอ้เขาได้กันครบแล้วเหลือผมอ่ะ พยายามเลย
อุ้ยกัดครับผม ฟองแตกเลยนะ ไม่รู้อยู่เปล่านะครับ อยู่ครับวิ่งอยู่ วิ่งอยู่วิ่งอยู่ วิ่งอยู่ วิ่งอยู่ โอ้ยเข้าไปในกอหญ้านี่นะ โอ้ย เสียดายนะครับผม ปลากัดอยู่นู่นนะวิ่งเข้าไปใต้กอหญ้านะครับผมคิดว่าอยู่แน่นอนอ่ะ เนี่ยครับ เฮ้ย ครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะพอแค่นี้นะครับ มา
นั่นมันใส่อันนี้เนี่ย
ห้าโมงเช้า ตอนนี้ก็ห้าจะห้าโมงเย็นแล้ว ปลากัดยากนะครับกัดแล้วก็ระแวงด้วย วันนี้ผมก็โดนไปสามตัวนะครับ เฮ้ยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณนานาทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามารับชมนะครับผม เจอกันใหม่ครับ